โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงอยู่ที่นี้นะครับที่ผม HEDkhom นะครับผมสวัสดีครับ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 ก็นะครับทุกคนครับวันนี้ผมก็มากับเจ้ารถที่มันขึ้นต้นด้วยตัวโออ่านชื่อไม่ออกอ่ะสักชื่ออ่ะนั่นแหละชื่อนี้แหละเนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ ชื่อนี้แหละก็นะครับเขาก็ไปดูกันดีกว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่ามีน้องขอมา จริงก็ผมขอเรียกมันว่ารถโอแล้วกันนะ จริงๆมันเหมือนประกันนี่อ่ะประกันนี่ประกันนี่ประกันนี่นั่นแหละสักอย่างนั่นแหละครับผมก็จะมาแจกสูตรจูนเจ้าคันนี้นะครับผมขั้นแรกก็มีอะไรไม่มากเลยครับทดสอบวงเลี้ยวนั่นเองนะครับผมอัตราวิ่งก็ดูได้เลยนะ โอ้ยเคียแล้วยิงไม่หยุดแล้วรถยก ดีนะมึงไม่เป็นโฟกลิสถ้าโฟกลิสนี่มึงยกได้เยอะกว่านี้อีกห้าอะไรอ่ะมุกอะไรเนี่ยไม่หานะ อ้าวเป็นไรอ่ะรถเป็นไรอ่ะ มาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมมาพูดถึงข้อเสียงรถคันนี้กันเลยนะผมว่ามีอะไรบ้างเนาะก็ขั้นแรกเลยครับน่าจะเห็นกันอยู่ครับเบา ต้องใช้ฝีมือในการขับนิดหน่อยไม่นิดหน่อยเยอะเลยแหละ จริงเพราะรถมันเบามาก แบบเบาไม่ใช่เบาธรรมดานะเบามากๆเลยแบบอันนี้ขนาดจูนกันพลิกกันนะแบบ ยังจะมีพลิกอยู่บางจังหวะแบบถ้าเลี้ยวแรงๆอ่ะ ถ้าแบบอะไรแบบเนี้ยเลี้ยวไม่เยอะอ่ะแบบไม่ใช่แบบแนวโค้งหักศอกอ่ะอันนั้นนะคือเลี้ยวได้เลย แต่ว่าสมมติถ้าเจอแบบแนวคล้ายๆหักศอกอะไรเงี้ยยากอยู่คุมยากมาก ก็เคยสอนสูตรแล้วครับว่าต้องเลี้ยวประมาณไหนเนาะสมมติถ้าเจอแบบแนวหักศอกอะ ไป ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละถามว่ารถแรงไหมก็น่าจะแรงอยู่นะเห็นที่คนดูได้ลองเห็นดูอะ เดี๋ยวค่อยไปทดสอบความเร็วสูงสุดเนาะเดี๋ยวผมมาลองพวกวงเลี้ยวให้ดูก่อน โอ้ย โอ้ย ชนไปหนึ่งที ดีไป จากที่คุณเคยเห็นนะครับผมอันจะแบบ ดูแบบเหมือนไม่ค่อยหนึบใช่ไหมเวลาเลี้ยวอ่ะ เพราะว่าอันเนี้ยวงเลี้ยวมันไม่ใช่วงเลี้ยวดิการที่เกาะมันน้อยมากอ่ะเพราะรถมันเบาอ่ะนี่แหละคือข้อเสีย พูดแบบนี้ไหวใช่พูดวนดีทำไมวะอ้าว รถเป็นไรอ่ะ แต่ว่าลองขับดูก็มันก็โอเคนะแต่พวกทางตรงอะไรเงี้ย ดูพวกทางตรงอ่ะดูดิ ก็วิ่งเร็วมากเลยนะ แต่สมมุติว่าถ้าเอาไปใช้แบบพวกเล่น story อะไรเงี้ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่รถมันไม่ค่อยดีอ่ะ ดูดิ จริงต้องเก่งอ่ะต้องเก่งเก่งเก่งนิดนึงอ่ะต้องมีฝีมือในการขับด้วยนิดนึงถึงจะคุมอยู่อ่ะคันเนี้ย ผมอ่ะไม่ค่อยมีฝีมือไงมันก็เลยแบบเป็นประมาณเนี้ย ดู อ้าวชน ไอ้เหี้ยพังหมดรถกู ดี ก็ได้เห็นแล้วนะครับทุกคนมาวงเลี้ยวก็จะประมาณไหนเนาะถามว่าหนึบไหมไม่กล้าพูดว่าหนึบเลยอะ เพราะรถมันค่อนข้างนั่นจริงๆอะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมพอเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ ใช้ฝีมือนิดนึงครับแต่ว่าสมมติถ้าผมได้ขับคันนี้นานๆไปใช่ไหมอาจจะชินก็ได้ครับอาจจะชินรถก็ได้ เพราะอย่าลืมนะครับผมเพิ่งมาจับเองอะจับไม่นานเท่าไหร่เลย มันก็เลยอาจจะยังไม่ชินรถเท่าไหร่นะครับ ต้อม นี่อะไร ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับคนเกี่ยวกับพวก วงเลี้ยวเนาะเดี๋ยวเราไปดูความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะว่าเป็นประมาณไหนเนาะไป ก็นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะว่าประมาณไหนนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปเลย เราก็ไม่ต้องสืบนะความเร็วสูงสุดจะประมาณไหนน่าจะรู้ๆกันอยู่ครับ200บวกๆไปแล้ว200 250น่าจะถึง นี่ดู หมดแล้วน่าจะถึงจริงด้วย300ฮะ300ป่ะถึง300นี่ไง ถึง300ถึง300จริงเป็นไง ไป ดูเอายาวๆ320ไม่เห็น ไป นี่ ไปก็ประมาณนี้ครับคนความเร็วสูงสุดเนาะก็เดี๋ยวมาดูสูตรจูนกันดีกว่าว่าใช้ประมาณไหนนะก็นี่นะครับสูตรจูนที่ใช้ก็จะประมาณนี้เลยครับผมอันนี้เป็นค่าจูนของกล่องจูนใหม่เนาะ ก็เขาน่าจะเปลี่ยนกันกับบททุกเมืองแล้วแหละ <laughs> นะ ก็เจอกันคลิปหน้ากับคลิปนี้ก็ see you bye bye ครับเจอกันครับคนดูครับผม bye bye ครับเจอกันครับ bye bye ครับ bye bye ครับ bye bye ไปแล้วครับ